กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมในวันนี้ยังไม่มีจี้ใหม่เข้ามาแต่เป็นการกลับมาของ 6 จี้ skin Dark เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจี้ไหนจะถูกอัปเกรดมาในอีเวนต์นี้บ้างนะครับผมจี้แรกเนาะก็จะเป็นจี้ที่มีชื่อว่า หมวกโล่โจมตีเวอร์ชัน Dark นะครับผมความสามารถของหมวกนี้ก็คือเพิ่มอัตราการควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ 55% นะครับผมหลังจาก turn ที่ 2 บวกเพิ่มไปอีก 10% กลายเป็น 65% นะครับผมเมื่อตกไปที่ของฉันเนาะมีโอกาส 60% นะครับผมในการชาร์จโล่สามารถชาร์จได้สุด 2 ขั้น แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส 42% ในการทำลายลูกเต๋าฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะเวลา 2 turn เนาะ อันนี้ข้อควรระวังนะครับผมเป็นหมวกที่ไม่มีการป้องกันการโจมตีนะครับผมเราต้องใส่จี้อื่นไปป้องกันการโจมตีด้วยจี้ต่อไปนะครับผมเป็นจี้ที่มีชื่อว่ารองเท้าหมีนินจา Dark นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการก่อสร้างมีโอกาส 40% นะครับผมย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมเมื่อศัตรูตกมายังเมืองของฉันเนาะเก็บค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น 200% นะครับผมแล้วก็เมื่อศัตรูนะครับผมตกไปยังที่ล็อกเมืองคูณนะครับผมมีโอกาส 72% เนาะในการยกเว้นการละเว้นค่าผ่านทางนะครับก็คือจ่ายตังไปเลยเต็มๆ 200% เลยจ้า เฮ้ยแต่ข้อควรระวังนะครับผมลุงคิดว่ารองเท้านินจาควรจะมีความสามารถในการเดินทอยเต่าต่อเนาะเดินต่อนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ทำอะไรได้มากกว่าการเอาตังเขา 200% นี่ลุงสนับสนุนจี้นี้หรือไม่ ที่ต่อไปนะครับผมเป็นจี้ที่มีชื่อว่า Money Gun ของ Drone Coffee Dark นะครับผมความสามารถเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 50% นะครับผมผลแลนด์มาร์คตามเนาะบวกเพิ่มอีก 10% เมื่อไม่แสดงผลเมื่อเราตกไปยังฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส 80% ที่จะยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผมหลังจากนั้นเพิ่มค่าผ่านทาง 1 พื้นที่ที่แพงที่สุด 2 เท่าไม่ได้ค่าผ่านทางทั้งหมดหรอแค่ 1 พื้นที่หรอ น้อยจังนะครับผม จำนวน 2 ครั้งโดยยกเว้นค่าผ่านทาง น้อยเนาะ เอ๊ะ มีประโยชน์ไหมเนี่ยจี้นี้ แปลกๆจี้ต่อไปนะครับผมเป็นหมวกอวกาศไทเทเนียม Dark นะครับผมความสามารถเพิ่มอัตราการทอยลูกเต๋าแม่นยำนะครับผม 55% เนาะหลังจาก turn ที่ 2 นะครับผมบวกไปอีก 10% โอกาสในการป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับผม 85% สามารถป้องกันได้ทั้งหมด 2 ครั้งรวมถึงป้องกันการดักจับด้วยอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกยังเมืองของฉันเนาะมีโอกาส 38% นะครับผมที่จะทำลายลูกเต๋าเป็นระยะเวลา 2 turn นะครับผมสังเกตความสามารถทำลายลูกเต๋าให้ดีเนาะกับจี้นี้มันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะเลยทีเดียวนะครับผมระหว่าง 38 กับ 42 มันเพิ่มแล้วนะอันเนี้ยมันเพิ่มมา 3% ละเพิ่มเป็น3จาก35เป็น38แต่ เหมือนจะยังไม่พอปะทำไมไม่เพิ่มมาเป็น42เท่าๆกันนะ แบบนี้เขาก็ไปหาจี้ข้างบนหมดสิครับผม จี้ต่อไปนะครับผมเป็นบอทสวิตช์ฟองสบู่ dark นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราเริ่มต้นการทำเต่านะครับผมมีการ 70% เนาะเลือกถอยข้างหน้าหรือว่าถอยไปข้างหลังนะครับผมแล้วก็เมื่อเรา เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส 70% ที่จะกักขังฟองสบู่นะครับผมแล้วก็เมื่อเกิดการแจ้งเตือน victory ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส 90% ที่จะขังกรงฝ่ายตรงข้ามขัง2ครั้งเลยนะปกติขังแค่ครั้งเดียวใช่หรอ เพิ่มมาตั้ง1ครั้งแน่ แล้วใครมันจะไปแจ้งเตือน victory บ่อยๆใช่ไหม อย่างสุดท้ายนะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวน warp dark นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราก่อสร้างอาคารสามหลังมีโอกาส 47% นะครับผมที่จะเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะบวกอีก 15% ไม่แสดงผลเมื่อตกพื้นที่ของฉันได้รับ 62% ของค่าก่อสร้างนะครับผมแล้วก็บวกเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 55% เนาะที่จะเพิ่มค่ามาทาง2เท่าแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนี่ลุงคิดว่าน่าจะเป็นแปลนสามหลังที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมที่น่าหาเนาะ ถึงแม้จะไม่มี ความสามารถในการคูณ248แต่ความสามารถในการคูณ2แล้วย้ายมันก็ดีนะมันก็ดีเลยแหละ ควรหาเวลาจี้นี้ อยากหาเก็บไว้จังแต่ลุงเคยชินกับเซิร์ฟเก่านะครับผมที่ก่อสร้างคำสามหลังมันเริ่มที่ 60% เลยเนาะ 47% มันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับผม <laughs> วิธีการหาจี้ทั้งหมดนี้นะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสม เท้าเหรอ power shoes ทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมแล้วก็เอามาแลกเท่ากันหมดเลยใช่เท่ากันหมดเลย4ชิ้น เฮ้ย เนี่ยลุงเล็งไว้แล้วไม่มีผิดว่าจี้เนี้ยมันจะต้องโหดเพราะว่ามันเป็นจี้แรกที่ขึ้นอยู่ในกล่องอีเวนต์นะครับผม มันเรียงตามจ้ะลุงมันเรียงตามที่ลุงพูดเนาะอันนี้ท้ายสุดแล้วก็ไล่เรียงมาอย่างนี้เนาะ ลุงอยากเพอเจอ เอ้ามี6จี้เหรอนึกว่ามี8จี้ จี้ที่กลับมาอีกครั้งนะครับผมก็จะมี Dark หมวกอาร์คชิลนะครับผม Dark ปืนกระคังหลุมดำนะครับแล้วก็ Dark ป้ายห้ามขายที่กลับมาอีกครั้งนะครับผมก็จะเป็น Dark Drone พิทักษ์ Victory เนาะกับ Dark Drone หุ่นไลกานะครับผมแต่อันเนี้ยจะพิเศษหน่อยก็คือโดนลดมาเหลือแค่3 Power Shoot เราดูออกเลยเหรอว่าไหนจี้โหดไหนจี้ไม่โหดอ่ะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเกรด2 Power Shoot นะครับผมก็จะมี Dark Bot ทาสีไม่ขายนะครับผมกับ Dark Spring Dino เนาะส่วน1 Power Shoot นะครับผมมีแค่2อันก็คือ Dark หมีจอมบึ้งนะครับผมกับ Dark หมวกสงกรานต์นะครับ จบ ไม่มีอะไรแล้ว จบเพียงเท่านี้ นี่อะไร ตัวแลกเปลี่ยนได้จากการปิดอีเวนต์ ปิดอีเวนต์อะไร อีเวนต์นี้เหรอ ก็ไม่มีนี่ อ๋อ ลืมไป Power Shoot นะครับผม เราสามารถหาได้จากรองเท้าฟุตบอลในตำนาน A บวกนะครับผม 2 ชิ้น แล้วก็ลูกฟุตบอล Dark A อีก 3 ชิ้นนะครับผม หาเหมือนเดิมเนาะ 8 กับ 12 แล้ว 8 ก็จะครบก่อน 12 เหมือนเดิมนะครับ สุดที่แล้วอีเวนต์แบบนี้ 4,000 เพชรควรจะปิด แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจี้ Dark อะดูที่ว่า 8,000 เพชร ก็คือ basic เนาะ ไม่มากไป 80 4,000 เฮ้ย 80 อะไร 8,000 ไม่มากไป 4,000 ถูกมาก ถูกสุดๆ ถูกโคตรๆแต่ 12,000 ก็คุ้มกับจี้ Dark ที่เราจะหานะครับผม ประมาณนั้น ขอให้เราปิดน้อยกว่า 8,000 ก็แล้วกันน้อยกว่า 8,000 มันก็คุ้มแล้วเนาะสำหรับจี้นี้ แล้วลุงจะหาจี้ไหน ก็แอบจับผิดตอนที่ลุงรีวิวไว้ในตำรามหาเวทก็แล้วกันนะครับผมว่าลุงจะหาจี้ไหนสำหรับวันนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาก่อนเพราะก่อนคิดหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขใกล้เศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมส่วนตัวละครประจำเดือนนั้น ก็รอต่อไปเถอะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ ขอเล่นยอมลาไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับผมจุ๊บจุ๊บ